สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราจากทีม
Charcoal
Green Chemistry
เคมีย่อส่วน
จากโรงเรียนอำนาจเจริ
จากโรงเรียนอำนาจเจริญ
ญ
ที่มาและความสำคัญ เนื่องด้วยเป็นหน้าฝน ทำให้เสื้อผ้าที่แขวนอยู่ในตู้มีกลิ่นเหม็นอับชื้น หรือกลิ่นไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น กลุ่มของข้าพเจ้าได้ศึกษาพบว่าถ่านไม้มีคุณสมบัติดูดความชื้นและกลิ่นอับ จะทำให้การ
โดยต่อไปคือวัตถุประสงค์นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์มี สาม ข้อดังนี้ครับ หนึ่ง เพื่อศึกษาการดูดซับกลิ่นอับในตู้เสื้อผ้าของถ่านอัดแท่ง สอง เพื่อศึกษาขี้เถ้าถ่านที่สามารถทำเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ สาม เพื่อศึกษาขี้เถ้าถ่านที่สามารถลดสภาพความเป็นกรดของดินได้
วิธีการดำเนินการ การทดลองที่หนึ่ง ชาโคดูดกลิ่น มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ นำเศษถ่านไม้ที่ละเอียดเป็นผงที่ไม่สามารถก่อไฟได้มาบดให้ละเอียดผสมกับแป้งมันและน้ำ นำไปต้มคนในหม้อจนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ผงถ่านจับตัวกันเป็นก้อนเล็กๆ จากนั้นนำมาปั้นเป็นก้อนและนำไปตากแดด จะได้ผงถ่านชาโคดูดกลิ่น สามารถนำมาดูดกลิ่นในตู้เสื้อผ้าได้ และยังสามารถนำมาก่อไฟได้ด้วยค่ะ การทดลองที่สอง พลังงานจากขี้เถ้าถ่าน วัสดุอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ วิธีการทดลอง นำแผ่นอลูมิเนียมและแผ่นทองแดงมาใส่ในภาชนะ โดยไม่ให้แผ่นอลูมิเนียมและแผ่นทองแดงชนกัน จากนั้นนำขี้เถ้าถ่านที่ผสมน้ำแล้ว ใส่ลงไปในภาชนะที่มีแผ่นอลูมิเนียมและทองแดง ต่อสายไฟเข้ากับมัลติมิเตอร์เพื่อวัดกระแสไฟฟ้า จะทำให้เห็นว่าเราจะได้กระแสไฟฟ้าจากถ่านที่ไม่ใช้แล้วสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ค่ะ การทดลองที่สาม ขี้เถ้าถ่านปรับสภาพดินเปรี้ยว มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ เราจะนำขี้เถ้าถ่านที่ไม่ใช้แล้ว มาทำการปรับสภาพความเป็นกรดของดิน หรือแก้ปัญหาดินเปรี้ยว โดยการนำดินมาตรวจวัดค่า พี เอช โดยใช้ Universal Indicator โดยดินที่เตรียมมาจะเป็นดินที่เป็นมีสภาพเป็นกรด จะได้สีแดง จากนั้นเติมขี้เถ้าถ่านลงไปเพื่อปรับให้ความเป็นกรดมีความลดลง เนื่องจากว่าขี้เถ้าถ่านมีความเป็นเบสจึงทำให้สามารถแก้ปัญหาดินเปรี้ยวได้ และยังสามารถส่งต่อความรู้นี้ให้แก่เกษตรกรในการแก้ปัญหาดินเปรี้ยวได้ด้วยค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับคือ หนึ่ง สามารถดับกลิ่นอับในตู้เสื้อผ้าได้ สอง ขี้เถ้าจากถ่านสามารถให้พลังงานไฟฟ้าได้ สาม ขี้เถ้าจากถ่านสามารถปรับสภาพความเป็นกรดของดินได้ และ สี่ สามารถนำความรู้ที่ได้ในการทดลองไปเผยแพร่เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันได้
ดีมาก
Charcoal Green Chemistry เคมีย่อส่วนชวนทดลอง
ให้เห็นผลทั้งดูดกลิ่นสร้างไฟฟ้าปรับค่าดิน
ใช้ประโยชน์จนหมดสิ้นทุกหยาดหยด
ที่ทดลอง ขอฝากทีมพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ